เหรียญก็หมดไม่เป็นไรครับ ให้น้องปันสวัสดีครับ ในเวลานี้ผมมาไวไปไหมผมแบบ ค่อนข้างที่จะ ชิวๆนะวันนี้ นี่เกมอะไรอ่ะเดี๋ยวนะเลยอัปเดตเกมด้วยมันจะดูดเน็ตไหมเนี่ย อัพแล้ว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ให้น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี10คนด้วยนะครับ เรามาเปิดไลฟ์ก่อนชิวๆนะ วันนี้ผมมีเกมมาเล่นแต่ว่าเดี๋ยวรอคนเยอะๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยเล่น เกมนั้นแล้วกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวครับพี่มาดีครับกินข้าวยัง ยัง ไม่ได้กินไปแล้วนิดนึง จำ acting ที่ป๊อปได้ปะพี่คืออะไร จำ acting ที่ป๊อปได้อ๋อจำได้ครับ เดี๋ยวอ้าวสวัสดีครับคุณสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่สลับแอคมาอ๋อ What's up เอ้ยทำไมโปรไฟล์ มันเป็นน้องแมวเหรอ วันนี้เหรอวันนี้ผมมีเกมหนึ่งมาเล่นกับทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวรอคนมาก่อนรอคนมารอคนมา ทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนไม่เรียนกันเหรอครับ Have you eaten fun? I'm eating dinner right now. Oh really? Enjoy your eating. มาไวใช่มาไววันนี้มาไวชิวๆนะ เรา ไม่รู้จะทำอะไรเอ้ยแต่ว่าผมมีเกมหนึ่งมาให้ทุกคนนะ ทุกคนรอก่อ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 นรอคนดูแป๊บหนึ่งเล่นเล่นหาอะไรเล่นรอคนดูก่อน ยังไม่เลิกงานเลยอ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรอนะเดี๋ยวผมรอแป๊บนึงอุ้ยขอบคุณจากคุณมังกรครับ เป็นไงบ้างทุกคน ผมไม่ได้ออกงานนานเลย ไม่เจอทุกคนนานเลยนะ นี่เรามาเล่นเกมชิวๆก่อนแล้วกันนะแป๊บหนึ่งผมมีเกมมาเล่นคือเกมนี้เกมนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูก่อนเกมนี้เกมนี้ อ่ะ ปรับภาพจอแสดงผล ทำไงวะเนี่ย เกมนี้เกมนี้เกมนี้ นี่เกมนี้ทุกคนผมมีเกมนี้มาเล่นทุกคนผมพักสมองกับ Home Sweet Home ก่อนแล้วก็มาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูนี่เกมนี้เป็นเกมหาแรคคูนนะเกมถ่ายแรคคูน Scary Game yes ลาตีใจเย็นลาตีพักก่อน ไม่ไหวลาตีพักก่อนพักกับลาตีก่อน ลาตีต้องดูกราฟสิภาค2 Good evening ปัน Good evening too โอ้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้วอร์มๆไปก่อนวันนี้มาเร็วนะอุ่นเครื่องกันก่อนอุ่นเครื่องก่อน กับ Roblox เกมตึง เกมที่ตึงที่สุดในจักรวาลมาเวลไหมครับ มีเกมอะไรน่าเล่นบ้างอ่ะ ฉันไม่ได้ยิ้มตลอดนี่เกมอะไรอะคำสนามของออฟฟิศคืออะไรวะ ไททันเหรอไททันโจมตีเหรอ เล่นอะไรดีอ่ะ กินอะไรอย่างน้องกินมาแล้วกินมาตอนบ่ายสองบ่ายสาม เอามาเร็วมาใช่ตอนแรกเปิดให้โหวตกันแต่แบบ แต่ว่าคนโหวตน้อยก็เลยแบบเปิดมาก่อนชิวๆไม่รีบไม่รีบ สวัสดีครับพี่เกียวดีครับทุกคนสวัสดีนะ ประสาทสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์คือเกมอะไรวะ เล่นอะไรดีอะ ไทกูนไดโนเสาร์ วันนี้มีเกมมาด้วยเกมให้ทุกคนเล่น ลาเมงทั่วไป คืออะไรเนาะเล่นนะ อยากเห็นพี่เล่น Home Sweet Home 2โอ้ยกราฟิกอะดิกราฟจอ เล่นแบบผีเลยอุ้ยใจเย็นทุกคนเราพักผีก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปผี ขอบคุณสำหรับการติดตามเดี๋ยวเราไปผีกันโอเคปะโอ้ยทุกคนรู้เลยว่าผมเพิ่งถ่าย TikTok มา เสียงเกมดังไหมปะ เพิ่งมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี40คนด้วยนะครับคนดูเยอะจังอะ เลิกเรียนกันเนี่ยครับวันนี้มาถึงกี่โมงครับคือมาไวมาก วันนี้ก็มาไววันนี้มาไวเดี๋ยวไปกินข้าวแบบได้ครับรอนะรอนะ วันนี้ชิวๆให้ทุกคนนะผมก็จะเล่นชิวๆเหมือนอยู่นิวยอร์ก กดข้ามไม่ได้ด้วยคืออะไรอะ กดข้ามไม่ได้ด้วยคืออะไรอะ ไลฟ์เพิ่งไลฟ์ครับเพิ่งไลฟ์ครับ อ้าว เล่นคนเดียวครับผมเพิ่งมาครับเพิ่งมาทุกคนเพิ่งมา ขอบคุณครับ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 โอ้ยใจเย็นทุกคนใจเย็นขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นหนึ่งนะครับทุกคนเป็นหนึ่งนะครับ ไม่เหงาครับไม่เหงา ทุกคนอย่าเพิ่งส่งของขวัญมานะทุกคนใจเย็นนะครับทุกคนอย่าเพิ่งส่งของขวัญผมมานะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเพื่อนแต่ผมใช่ครับใช่ครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาวะ เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นหนึ่งนะทุกคนนะเป็นหนึ่งนะ แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ รายละเอียด สวัสดีครับสวัสดีครับ การตั้งค่า ปิดไงวะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทุกคนเป็นหนึ่งนะทุกคนเป็นหนึ่งนะ ใครมาจูบกล้องเลย นี่ผมขอ relive แป๊บนึงนะ relive แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ